ครับมอบเลยนะ
นี่นะครับโกอ้วนจะมอบ
แล้วก็อายุถึงอ่ะ
ทรงช้างราวันเอ้ยเอราวัณน่ะสามช้างสามเสียนน่ะ
เอราวัณ
อ๋อ
นี่
โอ้สวยเว้ย
พี่พยับครับโกอ้วนจะมอบพระ
ผิวดีมาก มาแล้ว
หาแซ่ไม่เจอ
ของคุณพายัพ ก็ขออาราธนา บารมีแห่งองค์พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเทพเทวาอารักษ์ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์อำนวยพรอภิบาลรักษาให้คุณพายัพและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพสมบูรณ์แข็งและขอมอบพระสมเด็จ ประจำตระกูล แทรกข้างของผมมันแทรก
โอ้สวัสดีอาจารย์
ครู แทรกครูแทรกครูมีหรือเปล่า
โอ้สวัสดีอาจารย์วันนี้เซียนมาพร้อมเลย
ใช่คือ เสียนพร้อมเลย
วันนี้เซียนพร้อมเดี๋ยวจะไปอย่าเพิ่งไปไหนนะกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยแล้ว
เสียนพร้อม
เดี๋ยวต้องขอสัก30
เดี๋ยวก่อน
องค์วันนี้
อะไรนะ
ใครไว้
อันนี้เซียนข้าวหมดเลย
คุณพยัพคะ
ฮะ
เรียนเชิญแขกทานรับประทาน
ปางพระทรงช้างเอราวัณ
นั่น
อาหารได้ค่ะ
หายาก
เชิญทานข้าว
ค่ะ
เชิญ
อาจารย์นี่มีของแปลกๆเยอะ
ทุกคนทานข้าว
แขกทานข้าวใช่ไหมพี่ตู่ ขอโทษนะคะพี่ตู่ค่ะ
ต้องบุกนะต้องไปบุกอีกนะ
เชิญแขก
เป็นผู้วิเศษ
ต้องไปบุกเดี๋ยว รออยู่แล้ว รออยู่แล้วฮะ
ต้องไปบุกอีกรอบนึงอาจารย์
รออยู่แล้วรออยู่แล้ว
เดี๋ยวไปด้วยครับ
ได้ของแปลกก็ไปหานี่
รออยู่แล้ว รออยู่แล้ว
เชิญ
มีอะไรกินบ้าง
โอ้โหสารพัดเลย
อันไหนอร่อยสุดในนี้
ผมชอบกบผัดเผ็ด
นี่นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอร่อยที่สุด
ชอบกบผัดเผ็ด
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่เจ้าของเขาทำเอง
นี่เจ้าของมาทำเอง
นี่ คนสวยด้วยนะ
นี่
กอดทีดิ
นี่ นี่ถ้าสาวๆนี่เป็นปัญหาเลยนะเนี่ย
ก็บอกแล้วอ่ะ
เริ่มจากด้านนี้ค่ะแต่ขนมอยู่ด้านโน้นใครชอบทานขนมได้เลยค่ะ
เยอะมาแปลกครับ น้องมัน น้อง ไม่ซื้อไม่ขายให้
ก็ไม่เชื่อ